เฮ้ยนี่ไงกะเพราเนื้อไข่ดาวเจ้านี้อร่อยด้วยเอาเหมือนกันนะ
อืม
แล้วไข่มดแดงก็เอามาทำยำอร่อยด้วยบอสกินบ้าเดี๋ยวพี่ไปหาให้
กินได้จริงเหรอ
กินพี่กินกิน
ใช่ทำได้
อืม
อร่อยมากเลยแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
กินข้าวก่อนไหม
โอ้วันนี้กินอะไรดีอะพี่เติ้ลเบื่อเนาะร้านเดิมๆเนาะโอ้ป้าเขาทำอะไรก็ไม่รู้ข้าวก็แย่อร่อยก็ไม่อร่อย
ข้าวอะไรนะ
ข้าวก็แย่
แช่
แฉะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนส่ง
คนส่งตรงเนี้ยอาเกตอะ
คนส่งคร่า เรากินอะไรเนี่ยโหมีมุก
สั่งดีหิวข้าวเนี่ย
สั่งแก๊ปดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยหรือจะกินปลาเฮ้ยเดี๋ยวปลาเราทำให้เราฉลาดนะ หรือจะข้าวมันไก่เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเฮ้ยนี่ไงกะเพราเนื้อไข่ดาวเจ้านี้อร่อยด้วยเอาเหมือนกันนะ
อืม
เหมือนกัน
A few moments later.
โอ้แบบช้ามากเลยอ่ะปกติเขาก็ขับกันเร็วนะไม่รู้ว่าช่วงนี้รถติดหรือเปล่าอ่ะนี่ อันนี้ของพีเติ้ลนะครับ
เฮ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน
อันนี้เดี๋ยวให้น้องบอสดีกว่าเพราะว่าอันนี้ไข่ได้น้อย เราเลือกไข่ไปก่อน
เฮ้ยมดขึ้นเฮ้ยอันนี้ข้าวน้อยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย น่ากินอยู่อ่ะ หรือว่าเราจะแกล้งบอสวะ เราจะแกล้งเอาไข่ไปกินไม่เอาดีกว่าเนาะ
โอ้ยข้าวมาแล้วพี่นุคุง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาเลยมาเลย
ไหนสั่งอะไรมาให้บอส สั่งอะไรมาให้บอสไหนไหน
สั่งกะเพราเนื้อเหมือนกันเลยเพราะว่าจะได้เร็วๆไงแต่
เฮ้ย
เออ
ทำไมข้าวบอสน้อยอ่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้นะ
ไม่รู้เนี่ยเพิ่งเปิดเลยเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไอแอบกินเปล่าพี่นุคุง
ไม่มีนี่เพิ่งจิ้มช้อนนี่
ไม่มี มาบอสกินกันดีกว่าอ๋อของบอสนี่เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
ราดน้ำอะไรไปวะ
เฮ้ยพี่น่ากินอ่ะดูดิ
อันนี้ซ่อนไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่
อุ้ยน่ากินว่ะ
บูดเปล่าพี่
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เฮ้ยพี่ไปเจอร้านชาบูเว้ยแบบน่ากินมาก
อืม
แถวไหนพี่
โหแบบคนเยอะมากเลยแถวมอเติ้ล
มออะไร
มอชอ
อืม
โอ้โหฝาวนี่ ขาวๆอวบๆเลยอ่ะ
บอสอยากไปบ้างนะพี่ได้
บอสเป็นเด็กอ่ะบอสยังไม่ต้องไปหรอกเฮ้ยแล้วช่วงนี้อ่ะเขามีแบบเล่นสงกรานต์กันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแล้วเหรอ
ใช่ใช่คือก็บอกให้เล่นสงกรานต์ได้แต่ไม่ให้เล่นแป้งไม่ให้สาดน้ำแล้วก็ไม่ให้ปาร์ตี้
อ๋อ
เอ้ยนี่ก็งงว่ะ
เออสงกรานต์บ้านไหนวะพี่
เฮ้ย ช่วงนี้สงกรานต์ก็เล่นเออแบบสนุกมากเลยอ่ะบอสเดี๋ยวไปเล่นสาดน้ำกับพี่ดีกว่าแต่มันต้องไปเล่นให้คนอื่นเห็นเล่นหลังบ้านเนาะตอนที่ฝนตกอ่ะมันจะมีอึ่งออกด้วยนะเว้ยเติ้ล
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่น้ำอึ่งอ่ะเวลามันออกไข่นะเว้ยมันออกเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆนะเว้ย
อืม มันก็ออกไข่ดีวะ
ใช่แล้วก็เอามาทำอาหารกินโคตรอร่อยเลยไข่มดแดงด้วย
อืม อืม
โอ้
บอส
อะไรขนาดนั้นนะพี่ไข่มดแดงมันออกฤดูเดียวนะพี่นุคุง
ใช่ใช่ แล้วแม่งหากินยากด้วยแล้วไข่มดแดงก็เอามาทำยำอร่อยด้วยบอสกินบ้าเดี๋ยวพี่ไปหาให้
กินพี่กินกิน
ใช่ทำได้ ทำได้ไปอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลยแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
กินข้าวก่อนไหม
ไปร้านเหล้าเว้ยกินน้ำแข็งไม่หมดเว้ยเขาบอกให้เอากลับบ้านได้ แล้วนี่ก็เอากลับบ้านใช่ไหม แล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้านไปถึงบ้านหายน้ำแข็งหาย
กูว่ามึงควรหยุดพูดก่อน กินมึงกินข้าวก่อนดีกว่ากูว่านะกูเตือนมึงด้วยความหวังดีเพื่อนมึงกินข้าวก่อนดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวไม่อิ่มเนี่ยร้อนร้อนด้วยเนี่ย
งงมากเลยวันนั้นอ่ะ ใช่ใช่เจิ้นนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
มึงอย่าพูดเยอะนะคุง
เออ
ขนาดนั้นเลยวะ
เออ ยังร้อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นุคุง นุคุง เฮ้ยพี่นุคุงอะไร เฮ้ยพี่เติ้ลช่วยพี่เติ้ลนุคุงหน่อย นุคุง เอา
ง่วง
ง่วงเหรอ
ง่วงอิ่มแล้วง่วง เฮ้ย นั่นเรียบร้อยง่วง
ง่วง
ไป
หลับแล้วไปไป
ง่วงแล้วอะ ปกติกินอิ่มแล้วก็ลั่งหลับไงไป